วันนี้เราจะมาย้อนรำลึกถึงความหลังกับน้ำหอมยุค เก้าสิบ กันครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นั่นเองนะครับ วันนี้ก็กลับมากับคอนเทนต์น้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาย้อนรำลึกถึงความหลังกันนะครับ กับน้ำหอมยุค เก้าสิบ นั่นเองนะครับ แต่ก็จะมีบางกลิ่นที่อาจจะไม่ได้ออกมาในยุค เก้าสิบ นะครับ แต่ก็จะมี สองพัน ต้นๆบ้าง หรือว่า สองพัน กลางๆบ้างนั่นเองนะครับ แต่ยังไม่ถึง สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนนะครับ ซึ่งตัวกลิ่นของเขาเนี่ยมันก็จะมีความ old school มันจะเหมาะกับการแต่งตัวสไตล์ของ Classic Menswear ที่ผมชอบอยู่ในปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ ซึ่ง Outfit of the Day ของผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะแต่งเป็นเสื้อเชิ้ตด้านในนะครับของ Brooks Brothers นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีประวัติอันเก่าแก่มากเลยใช่ไหมครับ ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งเนี่ยก็เป็นเชิ้ตแบบว่า ซึ่งมันก็เป็นเสื้อเชิ้ตในสไตล์ของ Oxford Button Down นะครับ ซึ่งก็มีความย้อนยุค มีความ Ivy Preppy League เป็นแบบว่าคอลีกสมัยก่อน ในประเทศของอเมริกาที่โด่งดังมากๆในสมัยนั้นนั่นเองนะครับ และผมก็จะผูกเนคไทแบบอิตาลีนะครับ นั่นก็คือ Four in Hand ที่ทุกคนคุ้นเคยจากช่องของผมนั่นเองนะครับ ก็ผสมผสานกันได้ค่อนข้างดี แล้วก็ผมชอบมากๆเลยนะ มันเป็นเนคไทของลายน้องหมานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเนคไทที่มีความหมายกับผมมากๆนะ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปว่า ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่ามีความหมายกับผมยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว ไอ ไว้ข้างบนให้นะครับ ไปดูในคลิปคลิปนั้นกับคลิปไอเทมที่ผมชอบแต่งตัวมากที่สุดในสไตล์ของ Classic Menswear ได้นั่นเองครับ ก็จะอยู่ในคลิปคลิปนั้นหรือว่าคลิปก่อนนั้นๆนั่นเองครับ แล้วก็ตามๆไปดูกันได้นะครับ ซึ่งเนคไทเส้นนี้ก็มีความหมายกับผมมากๆเช่นเดียวกันนะครับ แล้วผมก็ใส่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตยีนสีฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีความไม่เข้ากันบางอย่าง แต่ว่าเราก็ทำให้ตัวเนคไทเนี่ยมันเป็นสีที่ใกล้เคียงกันเนาะ มันก็จะ match กับเสื้อเชิ้ตแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตยีนส์ได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ แล้วก็กางเกงผมก็ยังคุมความเป็นยีนส์อยู่ด้วยความที่ผมก็ใส่กางเกงยีนส์สีขาวของแบรนด์ Contempt นั่นเองนะครับ แล้วก็หมวกก็เป็นสีขาวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นลุคนี้เนี่ยโดยรวมแล้วมันก็จะมีความคุมโทน คุมโทน คุมใจอยู่พอสมควรเลยนะครับ ซึ่งในการเลือกรองเท้าของลุคลุคเนี้ยผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใส่รองเท้าหนังเสมอไปก็ได้นะ คุณจะสามารถใส่แบบว่าอ่ะ Nike Q Short ใน New Balance เก้าเก้าศูนย์ หรือว่า เก้าเก้าศูนย์ ขึ้นไปเนี่ยผมว่าก็ยังเหมาะกับลุคนี้ได้อยู่เช่นเดียวกันครับ หรือว่าเป็นรองเท้าหนัง เป็น tassel เป็น penny อะไรผมว่าก็ค่อนข้างจะเข้ากับลุคนี้ได้หมดเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีความ old school มีความ classic menswear มีความ old money สมัยสมัยก่อนได้อยู่เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ เรามาเปิดด้วยน้ำหอมกลิ่นแรกที่ทำให้ผมนึกคอนเทนต์นี้ออกกันดีกว่านะครับ ซึ่งกลิ่นนี้ผมก็ได้ใช้เป็น Scent of the Night ของผมเมื่อคืนนี้ด้วยนะ แล้วมันก็เป็นกลิ่นที่ได้มาตอนที่ผมยังทำงานเป็นบาริสต้าอยู่นะครับ แล้วผมก็ไปเห็น ของ YouTube ท่านหนึ่งของช่องต่างประเทศนะครับ คุณจอยอามินนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ด้วยนะครับ ที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครเคยดูช่องของพี่เขาหรือเปล่านะ แต่ว่าพี่เขาก็เป็นน้ำหอม เป็นช่องน้ำหอมที่ทำคลิปค่อนข้างจะบ่อย แล้วก็ลงคลิปแทบจะทุกวันเลยนะครับ มีเกี่ยวกับน้ำหอม แล้วก็มี Morning Thoughts อะไรเงี้ย ผมก็ชอบฟังเขาตอนเช้าๆเหมือนเช่นกันนะครับ แล้วก็อ่ะกลิ่นเนี้ยมันก็เป็นกลิ่นที่ผมได้เห็นเขา mention ด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับ ออสการ์เดลาเรนตานะครับ Pour Lui นั่นเองนะครับ กลิ่นนี้มันมีความ aromatic woody มีความ fougère มีความแบบครีมโกนหนวดบ้านบ้าน บ้านตะวันตกอ่ะเออสมัยก่อนประมาณนั้นมากๆเลยนะ แล้วผมก็ค่อนข้างจะชอบแนวกลิ่นแบบนี้เหมือนกันด้วยความที่กลิ่นของเขาอ่ะมันไม่ได้มีความ intense มันไม่ได้มีความตึบ มันไม่ได้มีความชวนเวียนหัวอะไรเลยนะครับ มันก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะเบาบางลง เมื่อเราเมื่อน้ำหอมกลิ่นนี้มันออกมาค่อนข้างนานแล้วใช่ไหมเขาก็จะมีการ reformulation มีการปรับสูตรต่างๆนะครับทำให้กลิ่นนี้มีความแบบเจือจางลงเบาบางลงและยิ่งผมหรือว่าทุกคนเองอ่ะได้ดมน้ำหอมมาเรื่อยๆแล้วอ่ะเมื่อคุณกลับมาดมน้ำหอมกลิ่นนี้คุณก็จะสัมผัสได้ถึงความที่มันไม่ได้เป็นกลิ่นที่ใช้งานยากอะไรเลยนะครับแล้วมันก็ค่อนข้างเหมาะกับสไตล์ของ Classic Menswear เช่นเดียวกันนะครับมันเป็นกลิ่นที่ ออกไปทางสดชื่น ออกไปทางครีมโกนหนวด ถ้าใครที่ชอบน้ำหอมสาย old school แนวเขียวๆ woody aromatic อะไรเงี้ยผมว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่แนะนำมากๆเลยนะครับ มากันที่กลิ่นต่อมาดีกว่าเดี๋ยวผมขอพูดถึงกลิ่นนี้ก่อนละกัน เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมยังจำได้ดีอยู่เสมอมา แล้วก็เป็นขวดที่สองที่ผมมี เพราะว่าขวดแรกผมก็น่าจะขายไปแล้วนะ แต่ว่าเนี่ยผมซื้อกลับมานะก็น่าจะเป็นช่วงที่ยังทำงานเป็นบาริสต้าอยู่เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่ใช้หรือว่าทุกครั้งที่เราฉีดบนอากาศแบบฟิตๆแล้วก็อย่างเงี้ยเอาครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ผมชอบอยู่ดีนะ แต่ว่าในเรื่องของ performance ในเรื่องของการกระจายตัวตัวกลิ่นต่างๆอ่ะมันก็จะค่อนข้างเบาบางลงตามยุคสมัยตามเอ่อ performance ของมันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ค่อนข้างเสียดายนะ แต่ว่าถ้าใครมีน้ำหอมกลิ่นนี้อยู่คุณไม่พลาดแน่นอนครับ มันเป็นน้ำหอมที่ควรค่าแก่การเก็บไว้ในคอลเลคชันของคุณอย่างยิ่งนั่นเองนะครับ Michael Jordan Legend นั่นเองนะครับ เป็นกลิ่นกาแฟนมแนวมอคค่า แนวลาเต้ แนวคาปูชิโน่ที่หอมหวานมีความละมุนมากๆ และความหวานของเขาอ่ะมันก็จะออกมีความแป้งๆ ซึ่งความแป้งๆตรงนี้กับกลิ่นกาแฟ ผมว่ามันค่อนข้างลงตัวนะ มันไม่ใช่กาแฟที่คุกรุ่นเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตขนาดนั้น มันยังมีความเป็นกาแฟนม creamy milky เป็นแบบว่าเป็นคาปูชิโน่ร้อน เป็นลาเต้ร้อน ถ้าเป็นคาปูชิโน่ร้อนอย่างเงี้ย มันก็จะมีฟองนมด้านบนใช่ไหม ให้คุณนึกภาพแบบนั้น แล้วคุณดื่มคาปูชิโน่ร้อนตอนเช้าเนี้ยมันให้ภาพนั้นกับผมได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วมันก็เป็นกลิ่นที่อ่ะ performance ก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่าวันสบายๆวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าคุณอยากจะฉีดไปทำงาน แล้วแต่งตัวประมาณเนี้ยที่ไม่ได้มีความเรียบร้อย ไม่ได้มีความทางการจ๋าๆผมว่ากลิ่นนี้ก็ทำให้คุณสนุกกับการแต่งตัวได้ดีมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ และยิ่งเป็นคนที่ชอบน้ำหอมสายกาแฟด้วยแล้วเนี่ยผมว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่อย่างที่บอกไปแล้วไม่ควรพลาดในการเก็บอย่างยิ่งเลยนะครับเรามาที่กลิ่นต่อมาดีกว่า ซึ่งกลิ่นเนี้ยผมเคย mention ถึงอีกกลิ่นหนึ่งซึ่งเป็นเอ่อ ผมได้มาพร้อมกัน แล้วก็เป็นกลิ่นที่เป็นเหมือนแบบ flankers เป็นลูกพี่ลูกน้องกันละกันนะครับ ตัวนั้นเหมือนจะออกไปทาง target ไปทางคุณผู้หญิงมากกว่า แต่ว่ากลิ่นเนี้ย target มาทางคุณผู้ชายมากกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนั้นผมพูดชื่อยี่ห้อผิดด้วยก็ขออภัยด้วยนะครับ เขามีชื่อยี่ห้อว่า Roger and Gallet นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Open Black นั่นเองนะ ตัวที่ผมเคยพูดถึงก็คือ Open White ใช่ไหมซึ่งกลิ่นนั้นมันจะมีความสะอาดสะอาด ซึ่งน่าจะอยู่ในคลิปของ Fresh Fragrance นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ กลิ่นนั้นก็เป็นกลิ่นที่สะอาดและก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยเขาออกมาในปี สองพัน กลางๆ มั้ง สองพันสิบสาม หรือ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สักอย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับ ออกมาใกล้เคียงกับตัว Open White นั่นเองนะครับ ขนาด หนึ่งร้อย มิล เป็น Eau de Toilette นะครับ ซึ่งตัวกลิ่นจริงๆแล้วผมว่ามีความใกล้เคียงกับ สอง ตัวนี้มากๆเลยนะ คือตัวนี้ผมรู้สึกว่ากลิ่นของเขาจะมีความ intense จะมีความเข้มข้นมากกว่า แต่ว่าการใช้งานเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลยนะ คุณสามารถมีกลิ่นใดกลิ่นหนึ่งก็โอเคเหมือนกันแล้วเนี่ยถ้าให้ผมเปรียบเทียบง่ายๆคือกลิ่นเนี้ยเหมือนเขา contribute มาให้กลิ่นนี้นะ กลิ่นเนี้ยออกมาก่อนใช่ไหมแล้วกลิ่นเนี้ยออกมาทีหลังเหมือนเขาแบบทำเพื่อให้เกียรติหรือว่าทำเพื่อแบบยกย่องกลิ่นนี้ให้มันดูดีมากขึ้นอะไรเงี้ยผมนึกภาพประมาณนั้นนะ เพราะว่ากลิ่นของเขามีความใกล้เคียงกันมากๆ ถ้าคุณต้องการความคลาสสิกความ original จริงๆอ่ะผมว่ากลิ่นนี้จะตอบโจทย์มากกว่า แต่ถ้าต้องการกลิ่นที่อ่ะ performance ดีขึ้นมาหน่อยนิดนึงแล้วราคาอาจจะใกล้เคียงกันอ่ะผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนที่ดีมากๆนะครับ ขอแวกกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอพักความ classic menswear สักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งกลิ่นเนี้ยมันก็มีความ classic menswear อยู่เหมือนกัน มันมีความคลาสสิก มันมีความ old school มันมีความ fougère แต่ว่ากลิ่นเนี้ยเพิ่มความเป็น vetiver เข้ามานะ แล้วก็กลิ่นถือว่าเข้มข้น intense มากที่สุดใน ห้า กลิ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ La Ligue Encre Noire นะครับ La Extreme นะครับ กลิ่นนี้ผมได้พูดถึงตัวสปอร์ตไปในคลิปที่ผ่านๆมาแล้วใช่ไหมในน้ำหอมสดชื่นที่ติดทนนานใช่ไหมครับ ก็มีตัวสปอร์ตอยู่นะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้มีความ intense มีความหนักแน่นจากตัว vetiver จากความเป็น oriental spicy แต่กลิ่นของเขาอ่ะถือว่าดมง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่ากลิ่นของเขาจะไม่ได้ออกมายุค เก้าสิบ หรือว่ายุค สองพัน ต้นๆนะครับ แต่ว่าตัวกลิ่นของเขาอะทำให้ผม remind ถึงความเป็น classic menswear ทำให้ผม remind ถึงช่วงสมัยก่อนที่แบบว่าเด็ก Ivy League หรือว่าเด็ก คนอเมริกาคนยุโรปที่เขาแต่งตัวแนว classic menswear กันอะจะทำให้ผมนึกถึงอะไรแบบนั้น แล้วก็เป็นแนวที่อาจจะใส่สูทผูกไทแบบ bespoke แบบ sartorial ไปเลยเนี่ยผมจะนึกภาพแบบนั้นกับน้ำหอมกลิ่นนี้มากกว่าแต่งตัวประมาณนี้นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่ใช่ไหมกลิ่นนี้มันมีความหรูหรา มันมีความทางการ มันมีความ elegant บางอย่าง ถ้าคุณแบบแต่งตัวเต็มๆแบบสาย sartorial ไปเลย ผมว่าจะเหมาะกับน้ำหอมกลิ่นนี้มากๆเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วกลิ่นของเขาก็ไม่ได้เข้าถึงยากขนาดนั้นนะ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นหรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาดมน้ำหอมใหม่ๆอาจจะยังไม่ค่อย get กับการที่เราจะต้องแต่งตัวเนี้ยบๆหรือว่าการที่เราจะต้องใส่สูทผูกไทอะไรเงี้ยมันเหมือนเราจะต้องเติบโตไปกับน้ำหอมกลิ่นนี้พอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าแบบคุณอายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไปหรือว่า สามสิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะ get หรือว่าคุณอาจจะเข้าใจการที่จะต้องแต่งตัวให้เข้ากับน้ำหอมกลิ่นนั้น หรือว่า การที่เราเติบโตไปกับน้ำหอมกลิ่นนั้นๆเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เข้าใจอะไรมากขึ้นกับการใช้งานน้ำหอมกลิ่นนั้นได้เข้าใจในเรื่องของกลิ่นโปรไฟล์ของตัวน้ำหอมกลิ่นนั้นมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งกลิ่นนี้มันก็เป็นให้กับผมแบบนั้นเหมือนกันนะยิ่งผมโตขึ้นไปแล้วผมก็ยิ่งเข้าใจหรือว่ายิ่งอยากแต่งตัวให้เข้ากับน้ำหอมกลิ่นนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับมาก็ที่กลิ่นต่อมาครับเป็นกลิ่นสุดท้ายของเราในคลิปวิดีโอนี้นะแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมก็ยังชอบอยู่เหมือนเคยนะอันนี้ก็เป็นกลิ่นที่ผมอาจจะยังไม่ได้ใช้เยอะมากนะแต่ว่าทุกครั้งที่ใช้ก็จะรู้สึกดีรู้สึกประทับใจรู้สึกมีความมั่นใจกับน้ำหอมกลิ่นนี้เสมอๆเลยนะครับ Ted Lapidus นะครับ Altamir นะครับเป็นช่วงแรกๆที่ผมได้ลองดมแบรนด์ Ted Lapidus เลยนะแล้วผมก็รู้สึกว่ากลิ่นมีความน่าสนใจถึงแม้ว่าตัวกลิ่นอ่ะมันจะค่อนข้างเบาบางเลยก็ตามซึ่งไอตัว Lalique ตัวเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่ intense มันเป็นกลิ่นที่เข้มข้นมากที่สุดในห้ากลิ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่ากลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่มีความเข้มข้นรู้สึกถึงเนื้อกลิ่นที่รองลงมาจากตัว Lalique ละกันเพราะว่ากลิ่นของเขาอะมันยังมีความ อ่าถ้าดูจากถ้าดูได้ง่ายถ้าดูจากสีน้ำเนี้ยมันก็จะมีความเข้มข้นอยู่เหมือนกันนะมันก็จะเด่นในตัวของความ fresh ความสดชื่นนะครับแต่ว่ามันจะมี กลิ่นบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกถึงดอกไม้สีขาวดอกไม้สีเหลืองอะไรประมาณนั้นอยู่มันจะมีโน้ตความหวานประมาณนั้นอยู่แล้วก็เหมือนจะมีความหวานนัวๆมีความหวานกลมกล่อมจากตัว floral แล้วก็มีความ fresh ความสดชื่นนั่นเองนะครับถือว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างใช้งานง่ายแล้วก็คุณสามารถ versatile กับน้ำหอมกลิ่นนี้ได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายสถานการณ์หลากหลายโอกาสพอสมควรเลยนะฉีดไปทำงานผมว่าก็ยังทำได้อยู่เหมือนกันหรือว่าจะแต่งตัวประมาณนี้ที่แบบอ่ะวันเสาร์อาทิตย์วันพักผ่อนแต่คุณอยากจะแต่งตัวแนวสไตล์ Classic Menswear ผมว่ากลิ่นนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกันนะครับแล้วมันก็เป็นกลิ่นที่ทำให้ผม remind ถึงช่วงแรกๆที่เราเพิ่งเริ่มทำคลิปน้ำหอมหรือว่าเราเพิ่งเริ่มดมน้ำหอมอะไรเงี้ยกลิ่นนี้มันก็เป็นกลิ่นที่เหมือนตอนนั้นผมจะไม่ได้ตั้งใจซื้อหลอดทดลองของเขามาด้วยนะครับเหมือนเขาทางร้านของเขาเนี่ยเขาก็แถมกลิ่นนี้มาให้ผมแล้วผมลองแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันเป็นกลิ่นที่น่าสนใจเพียงแต่ว่าตอนนั้นเราอาจจะยังไม่ได้สนใจหรือว่าเราอาจจะยังไม่ได้อยากจะใช้กลิ่นนี้มากขนาดนั้นแต่ว่าเมื่อเราได้กลับมาลองเรื่อยๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอออินกับน้ำหอมแบบนี้อินกับความคลาสสิกอินกับ การแต่งตัวในแนวนี้มากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราอยากจะ explore น้ำหอมประเภทที่แบบก่อนที่เราจะเกิดอะไรเงี้ยก่อนที่ผมยังไม่เกิดอะไรเงี้ยผมก็มันก็มีโลกน้ำหอมมันก็มีน้ำหอมที่ผ่านมาให้เราได้ทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับซึ่งกลิ่นนี้มันก็เป็นกลิ่นแนวนั้นที่ทำให้ผมสนุกกับการดมน้ำหอมมากขึ้นในช่วงนั้นนั่นเองนะครับ นึกแล้วก็มีความสุขนะครับเมื่อเราได้หันมาดูน้ำหอมที่เติบโตมากับเรานะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มหิวข้าวแล้วเดี๋ยวขอไปทานข้าวก่อนแล้วก็ทุกคนอย่าลืมทานข้าวด้วยละกันนะครับไปแล้ว